วันนี้เราก็มาซื้อตั๋วรถไฟกันครับ เพื่อที่จะไป
เพิ่ม
กรุงโซลครับ จาก
1 2 3 นี่ไม่เอา ขึ้นเซ
ก็ซื้อแบบออนไลน์ครับ
เอาด่วนสุดเลย
ด่วนสุดเลย 10 โมง 10
10 โมง 10 อีก 10 นาที
10 นาที
เออ อีก 6 นาที
6 นาที 8,000 กดการ์ด กดการ์ด ยอมรับ เสียบการ์ดครับ เสียบการ์ดกับยอมรับ ล็อกอิน รอแป๊บครับ รอไฟกระพริบ ไฟกระพริบ แดงปุ๊บ การ์ดออกครับ รอตั๋วครับ สี่ตั๋วครับ 됐습니다 ครับ จบข่าวครับ
เรียบร้อย
แล้วก็รอขึ้นครับ
โชว์ตั๋ว
แต่ไม่มีที่นั่งครับ เพราะว่ารถเต็ม ถ้าจะรอ ถ้าไปนั่งธรรมดานะ บ่มีหม่องนั่งคือกันละ อันนี้นั่งธรรมดาประมาณชั่วโมงหนึ่ง อันนี้ 30 นาที